ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ แฟนคลับดึงสติแต้ว ณฐพรควรพักเต้นก่อนไม่อยากให้เป็นเน็ตไอดอลตลาดล่าง เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ทุกคนต่างก็ต้องกักตัวอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จะลดลง ก็ทำให้เรามักจะเห็นเหล่าดาราในวงการบันเทิงหลายๆคน ต่างอัปเดตกิจกรรมการอยู่บ้านออกมาให้ได้ชมกันเพื่อแก้เบื่อ เช่นเดียวกับนางเอกสาวสุดฮอตแต้ว ณฐพร ที่ใครได้ติดตามก็จะทราบกันว่าพักหลังมานี้สาวแต้วมักจะออกมาอัปเดตคลิปเต้นสุดแซ่บลงอินสตาแกรมส่วนตัวให้ได้เห็นกันบ่อยครั้ง จนตอนนี้ได้ตำแหน่งเจ้าหญิงแห่งวงการ TikTok ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งล่าสุดก็ทำเอาชาวเน็ตบางส่วนแอบมีดราม่าเล็กๆ เมื่อสาวแต้วได้อัปเดตคลิปโชว์สเต็ปแดนกระจายในชุดสุดแซ่บพร้อมแคปชั่นว่า "Yes mama, my lunch are still healthy and strong #healthy lunch challenge @watanika @walkingbee #walkingbee #sensiblesweet #พลังในแบบคุณ #อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมไม่น้อยเลย แต่ก็ยังคงมีบางส่วนที่คอมเมนต์ด่ามาใส่เบาๆ ประมาณว่าชอบให้สาวแต้วเต้น เต้นไปเถอะไม่ได้ฆ่าใครตาย บ้างก็บอกว่าอยากให้สาวแต้วคนเดิมลุคเรียบร้อย เอาเซ็กซี่พอแค่นี้ ไม่อยากให้เป็นเน็ตไอดอลตลาดล่าง พักก่อนนะ